อาหารบำบัดโรคตับแบ่งออกเป็นสามประเภท สำหรับผู้ที่เป็นโรคตับอักเสบให้รับประทานอาหารเหลวที่ทำจากไข่นมน้ำตาลและไอศครีม เมื่อผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นแล้วสามารถรับประทานอาหารปกติที่ครบห้าหมู่ได้ สำหรับผู้ป่วยโรคตับแข็งในระยะแรกของการเป็นโรค จะยังไม่มีผลต่อสมองสามารถรับปริมาณโปรตีนหรือเนื้อสัตว์ได้ปกติ แนะนำให้กินนมไข่และก็เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันค่ะ แต่หากผู้ป่วยมีอาการทางสมองร่วมด้วย ต้องเลือกรับประทานอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตที่มีโปรตีนต่ำนะคะ ที่สำคัญอาหารต้องปรุงสุกเท่านั้น และสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งตับควรได้รับโปรตีนเพิ่มขึ้นค่ะ ในขณะที่ต้องลดไขมันเพื่อป้องกันภาวะแน่นท้องท้องอืดเกิดแก๊สในทางเดินอาหาร ที่สำคัญไม่ควรบริโภคธัญพืชผักใบเขียวในปริมาณที่มากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดอาการแน่นท้องมากขึ้นค่ะ